สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube นะคะ วันนี้มีเทคนิคดีๆสำหรับพี่ๆน้องๆที่เปิดช่อง YouTube มากกว่า 1 ช่องนะคะ วันนี้จะสอนวิธีจะบอกวิธีการเอาหลายๆช่อง มาลิงก์หากันได้ในช่องเดียว ในกรณีที่เพื่อนๆเข้ามาเยี่ยมเราในบ้านบ้านหนึ่ง หรือ YouTube ในช่องหนึ่ง เพื่อนๆจะสามารถเห็นทุกช่องของเรา ภายใต้หน้าช่อง YouTube ของเราเองนะคะ มันอยู่ที่การปรับตกแต่งช่อง วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการใส่ช่องอื่นๆในช่องของเรา หรือแม้แต่ช่องเพื่อนๆของเราหรือช่องที่เราชื่นชอบ เราก็สามารถลิงก์ลงไปในช่องของเราได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างในช่อง มาดามบ้านนาสวีเดนและช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ที่วันทำไว้นะคะ ว่าเราจะเห็นอะไรในนั้นบ้าง แล้วเราจะทำยังไงที่จะทำแบบนั้นได้บ้างนะคะ ในกรณีที่หนึ่งท่านมีหลายช่อง หรือเราอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักช่องอื่นๆด้วยในช่องของเราเองนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีกันจ้า มาชมวิธีการใส่ลิงก์ช่องอื่นๆในช่องของเราเองค่ะ เมื่อผู้ชมกดเข้าไปดูช่องของเราจะเห็นช่องที่เราทำการโปรโมทหรือแนะนำอยู่ในหน้าช่องของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบางท่านที่เปิดช่องเพื่อสร้างรายได้มากกว่า 1 ช่อง ก็สามารถเอาช่องอื่นๆมาใส่ในช่องหลักได้ค่ะ และเราอาจจะแนะนำช่องของเพื่อนๆที่ต้องการจะให้ผู้ชมช่องเดียวกันของเราได้เห็นตัวอย่างหรือได้ชมก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการกันค่ะ เทคนิคที่จะแชร์วันนี้นะคะ ก็คือในหน้าช่องหลักของเราแบบนี้ค่ะ เราสามารถใส่ลิงก์ช่องอื่นๆได้นะคะ ยกตัวอย่างช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube วันใส่ลิงก์ช่องมาดามบ้านนาสวีเดนไว้ที่นี่ค่ะ แล้วเขียนข้างบนว่าช่อง YouTube ต้นแบบที่เปิดสร้างรายได้ตามหลักการทำช่อง YouTube แบบการตลาด คือมาจากช่องมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ แล้ววันก็ฝากลิงก์เอาไว้อีก 3 ช่องค่ะ แนะนำช่องที่ใช้เทคนิคการตลาดทำช่องตามกฎคือ 3 ช่องนี้ ที่เป็นนักเรียนที่เรียนในช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube นั่นเองนะคะ ส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหนอยากเข้าติวนะคะ ดูวิธีการเข้าติวส่วนตัวใน คำอธิบายใต้คลิปได้นะคะ แล้วลองเข้ามาติวกันค่ะ นี่คือตัวอย่างที่จะพาทำวันนี้นะคะ ก็คือการวางลิงก์ช่องอื่นในหน้าช่องของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันนะคะ โดยเข้ามาที่ studio.youtube.com หรือหลังบ้านของเรานั่นเองนะคะ แล้วเรื่องเครื่องมือปรับแต่งช่องที่เป็นไม้กายสิทธิ์แบบนี้ค่ะ เมื่อเรากดเข้ามาตรงไม้กายสิทธิ์นะคะ ให้เราดูที่เครื่องมือ Layout ค่ะ หน้านี้ต้องอยู่ตรง Layout นะคะ เสร็จแล้วให้เรากด ส่วนเพิ่มค่ะ ตรงเครื่องหมายบวกนั่นเองนะคะ แล้วให้เรากดคำว่าช่องเด่นค่ะ เวลาที่เรากดช่องเด่นนั่นคือการฝากช่องหรือวางลิงก์ช่องของคนอื่นในช่องของเราเองนะคะ หรือในกรณีที่เราเปิดหลายช่องเพื่อสร้างรายได้เหมือนกัน เราก็จะวางลิงก์ไว้ที่นี่ค่ะ เช่นช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ของวันเองเปิด2ช่องกับช่องมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ เมื่อเรากดช่องเด่นลงไปนะคะ จะขึ้นหน้าจอนี้มาให้ค่ะ ให้เราเลือกพิมพ์ตามนี้นะคะ ช่องแรกตรงที่คลิกนะคะ เป็นข้อความเพื่อที่เราจะแนะนำช่องที่กำลังจะปรากฏขึ้นต่อไปนี้ วันจะฝากช่องลูกศิษย์ของวันเองนะคะ คนที่เรียนกับวันมาใช้ระยะเวลาการเรียน 5 เดือนค่ะ คือทุกอย่างเรียนตามกฎนะคะ ระบบจะค่อยๆผลักดันช่องของเราออกไป และ 3 ช่องที่วันจะยกตัวอย่างต่อไปนี้ คือช่องที่ทำตามกฎและทำตามคำแนะนำแล้วเห็นผลค่ะ วันจะขอขึ้นหัวข้อช่องไว้นะคะว่า แนะนำช่องที่ใช้เทคนิคแบบการตลาดทำช่องตามกฎนะคะ แล้ววันจะพิมพ์ค้นหาค่ะ ช่องแรกนะคะ ช่องลตต Channel ฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะคะ ก็คลิกไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะพิมพ์หาช่องต่อไปค่ะ ดูทางด้านขวามือนะคะ จะมีชื่อช่องขึ้นมาค่ะ ช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีนะคะ ขออนุญาตพี่ผาด้วยนะคะ พี่ผาเป็นตัวอย่างของช่องที่ทำไลฟ์สดมาก่อนนะคะ แล้วมาปรับเปลี่ยนแล้วก็เปิดการปิดกั้นช่องของตัวเองภายในระยะเวลา 2 อาทิตย์ ช่องนี้สามารถมีคลิปปังได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ และช่องที่ 3 นะคะ ช่องคนล่าหนูทีมหนุ่มทุ่งกุลาค่ะ ช่องของไอ้ไหมนะคะ เป็นช่องที่ขาดซับชั่วโมงครบ แต่ขาดซับขาดยอดติดตามมาตั้งนานแล้วนะคะ พอเข้ามาเรียนและปรับช่องตามระบบทุกวันนี้นะคะ เมื่อ 5 เดือนที่แล้ว ช่องคนล่าหนูยังต้องการ Subscribe อยู่ค่ะ ส่วนวันนี้มียอดคนกดติดตาม 2,690 คนแล้วนะคะ ส่วนใครอยากเพิ่มอะไรหรืออยากเพิ่มชื่อช่องตัวเองก็พิมพ์ในช่องค้นหาค่ะ แล้วช่องที่เราเลือกนะคะ จะมาปรากฏอยู่ตรงหน้าจอทางด้านขวามือค่ะ เมื่อได้ครบทุกช่องแล้วนะคะ กดคำว่าเสร็จสิ้นค่ะ แล้วกดคำว่า เผยแพร่ค่ะ แล้วกดคำว่าไปดูที่ช่องนะคะ
YouTube ด้วยกัน
เมื่อเรามาที่ช่องตอนนี้อยู่ที่หน้าช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube by ตะวันนะคะ ลักษณะการปรับตกแต่งช่องตรงนี้เราใช้เครื่องมือปรับแต่งช่องทั้งสิ้นค่ะ ซึ่งวันทำให้ดูไว้ในสอนออนไลน์แท็กที่ 12 แล้วนะคะ พี่ๆน้องๆท่านไหนอยากปรับแต่งช่องให้ได้แบบนี้ก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ และมีเทคนิคย่อยๆให้ดูอีกเยอะมากค่ะ นี่คือหน้าช่องของติวเข้มนะคะ เมื่อไล่ลงมาด้านล่างค่ะ จะเจอตัวอย่างช่องต้นแบบของตัวเองนะคะ ก็คือใส่ช่องมาดามบ้านนาสวีเดนไว้ค่ะ ต่อจากช่องต้นแบบนะคะ ก็จะเป็นข้อความที่เราพิมพ์ไว้เมื่อกี้ค่ะ แนะนำช่องที่ใช้เทคนิคแบบการตลาดทำช่องตามกฎนี่นะคะ ขออนุญาตพี่ๆน้องๆ3ท่านนะคะ คืออยากให้ทุกท่านได้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ คือ3ช่องนี้นะคะ วันจะยกตัวอย่างให้ฟังช่องรตต Channel น้องเขาเข้ามาเรียนนะคะ ตั้งแต่มียอดคนกดติดตาม 500 คนค่ะ นั่นก็คือ 5 เดือนที่แล้วนะคะ และในวันนี้คือผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ แล้วก็มียอดผู้ติดตาม 1,300 คนค่ะ คือเพิ่มมาประมาณ 800 Subscribe นะคะ และผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆสะสมเหรียญนะคะ ส่วนช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีนะคะ ช่องพี่เขาผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้มาตั้งนานแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้เงินเดือนนะคะ พูดง่ายๆ จนกระทั่งทุกวันนี้ช่องพี่ผาเพิ่งเข้ามาเรียนได้ประมาณ 3 เดือนนะคะ อยากแนะนำให้ทุกคนตามไปดูค่ะ ก่อนที่พี่ผาจะมาเรียนมียอดผู้กดติดตามประมาณ 2,000 คนนะคะ ในระยะเวลา 3 เดือนพี่ผามีผู้ติดตาม 11,700 คนโดยประมาณค่ะ และช่องคนล่าหนูทีมหนุ่มทุ่งกุลาช่องไอ้ไหมนะคะ เป็นช่องที่มียอด ชั่วโมงครบ 4,000 ชั่วโมง แต่ไม่มียอดผู้กดติดตามครบ 1,000 ขาดอยู่ประมาณ 20 Subscribe แล้วพี่ก็ใช้วิธีและระยะเวลารอนานมากค่ะ พอเข้ามาเรียนประมาณสัก 1 เดือนนะคะ ยอดคนติดตามครบ 1,000 สามารถเปิดสร้างรายได้แล้ว และเดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนแรกที่ทั้งพี่ผาคนไทยสะใภ้อิตาลีและ ไอ้ไหมคนล่าหนูทีมหนุ่มทุ่งกุลาจะได้เงินเดือนเดือนแรกแล้วค่ะ ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ และขอขอบคุณที่ให้วันใช้มาเป็น case study อยู่ในช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ค่ะ หวังว่าเทคนิคดีๆสำหรับวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆน้องๆที่ทำ YouTube ด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อให้พี่ๆน้องๆที่ต้องการทราบวิธีเดียวกันกับเรา ได้รู้เทคนิคดีๆ และฝากกดติดตามเทคนิคดีๆจะออกอากาศทุก 6 โมงเย็นตามเวลาในประเทศไทยนะคะ และสอนออนไลน์จะมีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ